สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็คือว่าวันเนี้ยตอนนี้ผมมาอยู่ที่ป่าใหญ่หรือว่าเขาใหญ่นะทุกคนนะในอำเภอทองผาภูมินะเป็นวันพระหรือว่าวันเข้าพรรษาทุกคนนะจะเราจะไปทำบุญที่วัดในป่านะทุกคน พาพ่อพาน้านะแล้วก็คือพามูนะครับก็คือมูยี่ก็คือรังปัสสาวะครับทุกคนครับ <laughs> ในนี้ไม่มีป่านะทุกคนก็คือว่าเราจะไปทำบุญนะรุ่นเอ่อแบบหมอคือว่า ให้แบบวัดพระธุดงค์นะ ครับพัดเนี่ยยังไม่มีวัดนะทุกคนนะตอนนี้ก็คือพักอยู่ครับทุกคน อ่ะระหว่างรอเดี๋ยวทางเดินทางไปเนี่ยไกลมากครับทุกคนนี่ครับมือครับ ก็ดูครับ
ว่าวัดเตาหม้อหอมแพเตาหม้อ
อ่าไผ่ตอม้อยนะครับทุกคน นี่ครับนู่น
แพกรอบนี่จะจะน่าเนิงปากกซอเด็กเลย
นี่ครับเราจะไปปะกุซอคือทำบุญนะนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทางจะเป็นยังไงทุกคนนะตอนนี้ครับ นี่ครับทุกคนดูดิ
ไปไปไป
โอ้ดูครับ ตอนนี้คือว่าอ่ะทุกคนจอดเพราะว่าจะตัดไม้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนรถนะครับทุกคนโอเคครับนี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับวนไป นี่ครับตัดแล้วก็ จะได้ไม่ฝังทางครับทุกคน นี่ครับนี่ก็เป็นลุงลุงป้าป้าที่อยู่ในเขานี่ครับโอ้อุ่นมาหัวครับทุกคนดูดิ
Bốn nè. Bye. Ờ, tôi về đó là.
A few minutes later.
โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อทุกคนเดี๋ยวไปดูว่า ไปถึงวัดแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงครับทุกคนนะก็อ้าวเพปลอนครับพวกเรานี่ครับ
A few minutes later.
นี่ก็ถึงนะครับทุกคนนี่ครับถึงกับหลวงพ่อแล้ว พ่อก็อยู่ในภูเขานะครับทุกคนดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บเสบียงเอาอะไรก่อนครับทุกคนนี่ครับถึงวัดเจ้าเพแล้วนะเนี่ยเพญาติเนี่ย เนี่ยโอ้โห มีครับพระอยู่ไกลมากครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาของลงกันครับทุกคน
Họ lấy cái vô Covid nó đi.
อะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ
Hả? Hả? Cái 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 này đấy nhỉ? Ờ, pom được. Ờ, như có mấy cái ba ta phê rong phê. Ơi mà cun cun thèm sop bốp rồi bật hơi hòm chứ lấy. <laughs> Rong nhỉ. Chạy nhục, như cái con tao nó mà này đi. Cái cái nào này có cho thờ mi ta có thờ đấy, mi ta có thờ là phê riêng mới đấy rong thì rong nó rồi.
อ่า
ไม่รกนึงด้วย นึงขาด ถึงบอกมันได้
Này, không nghĩ.
กว่านี้เลยดิยี่ห้อมีเกณฑ์นอก
เออน้องเกินเกินมันเก้าเลย พกนำในทางบ้าน บ้านเก่าแล้ว
วัด ห้วยปากภูนะครับหมู่บ้านห้วยปากภูสถานที่สมาคมป่าไม้ทุกคนนี่ครับ นี่เป็นวัดมอญนะครับ เนี่ยไผ่หมออุ่น
เออเพมผมเป็นป้อยไงใจมองครับ
ครับ นี่ก็พ่อแม่พี่น้องจากสวนยางก็เริ่มมาละทั้งมอญทั้งพม่าเราทุกคน นี่ยายป้า นี่ก็เปิ้ลปีป้าดเนาะนะก็คือว่าแบบไทยพ่อมรอมมา การเตรียมกับข้าวนะแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะเอาข้าวมาให้กับที่วัดนะครับทุกคนนะ หลวงพ่อนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อ พระท่านปฏิบัตินะครับ อ่านี่ครับทุกคน
ทิเวเตเนสลิสานิจัง อุเทปจายโนจตระธรรมวัฏฏะโยนาสุขังบลังปาเตกาเพกายน โยกีเทกาเรมลังเกกลาโลจาโชตังโดกินกมยาคนโมโก เมื่อตามก็โยโควิดไม่กตาเต่าตะมังเมื่อเกาปากกลงจับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์เก่าๆนะครับทุกคนนี่ครับเพื่อนทุกคนครับนี่ครับเจดีย์ อยู่ในป่าครับก็คือวัดมอญนะครับสัญลักษณ์ของหงส์ครับเพื่อนทุกคนนี่ครับ
បែបធំមកណា តោចាច់ អឺ តោយ៉ាងហេទីងកទៅក៏ផលកតៃ
ทุกคน หลังจากที่เราทำบุญถวายสังฆทานถวายเทียนให้กับหลวงพ่อเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับทุกคนนะวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาทำบุญพาพ่อทุกคนนะมาทำบุญแล้วก็หนาๆทุกคนคือเป็นวัดที่แบบว่าหลวงพ่ออยู่ในหุบเขาไม่มีสัญญาณทุกคนนะนี่ครับเป็นวัดที่กำลังแบบเริ่มสร้างนะเป็นพระ อ่าที่เขาปฏิบัติอยู่ในธรรมนะทุกคนนะหลวงพ่อก็เลยมาครับทุกคนบรรยากาศก็ดีมากครับทุกคนนี่ครับ โอเคเดี๋ยวก็เราจะเดินทางกลับนะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนนะเอาแบบว่าบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ ขอให้เพื่อนทุกคนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง หมดจากโควิดนะครับทุกคนโอเคครับนี่ครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่ครับ โหสุดยอดทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปนะเพื่อนทุกคน